สวัสดีครับ พบกับเฟื่องฟ้า Channel นะครับ วันนี้ผมมาเป็นแขกรับเชิญนะครับ ให้ บรรยายถึงต้นไม้มงคลนะครับ คือต้นพะยอมนะครับ หรือว่าภาคอีสานเรียกต้นขยอม ช่วงนี้ก็ฤดูแล้งนะครับ จะเข้าฤดูแล้ง เดือนกุมภา นี่ลำต้นนะครับ คนที่นี่หรือว่ารุ่นยายยายก็จะใช้ เคี้ยวหมากนะครับ นี่คือ ตรงที่โดน ถาก ไปเคี้ยวหมากนะครับ โดนเซาะไปกินกับหมากกับพลูนะครับ เป็นต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ แล้วหายากแล้วนะครับที่นี่ ที่ศรีสะเกษ ดอกเร็วมากเลยเมื่อกี้มาจับปลานะครับ กับ คุณเฟื่องก็ มาอีกทีหายไปหมดแล้วครับ ดอก ร่วงเร็วมากเลย แกก็ยังพอเห็นอยู่นะครับ วันนี้ก็ เฟื่องไม่เคยเห็นนะครับ ก็เลย ให้ผมมาบรรยายให้กับ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่ คือการร่วงของดอกนะครับ เร็วมากเลย ดอกจะเป็นสีขาวๆจูมๆนะครับ หล่นใส่ทุ่งนา อันนี้คือเจ้าของช่องนะครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆเจ้าของช่องต้องแนะนำผมนะ ผมไปแนะนำเจ้าของช่อง <laughs> ก็เป็นนาของน้องนะครับ พอดีเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ อยากจะเก็บ ต้นไม้มงคล ไปฝากท่านผู้ชมนะครับ ของ เฟื่องฟ้า Channel นะครับ เรามาสายๆมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น แต่ก็พอได้นะครับ นี่ ดอกมาเป็นสีขาวๆแล้วก็มีกลิ่นหอม ต้นไม้สวยอีก ชนิดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ตามไร่นา ร่วงหมดแล้วเฟื่องบอก คือ ตั้งใจมาถ่ายให้กับท่านผู้ชมของเฟื่องฟ้า Channel เลยนะครับนี่ เพื่อจะได้เห็นถึงต้นไม้ มงคล ต้นไม้ถือว่าเป็นต้นไม้หายากแล้วนะครับ ต้นพะยอมหรือว่าต้น ขยอมนะครับภาคอีสานเรียกต้นขยอมนะครับ สูงประมาณ 15 เมตรนะครับ ประมาณนะครับ ความสูง ออกดอกปีละครั้งนะครับ นี่ก็ถือว่าโชคดีได้มาเห็น
มาอยู่ที่ศรีสะเกษนะคะ ก็ได้เห็นอะไรที่แตกต่างจากที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหลายอย่างเลยนะคะ อย่างต้นนี้เฟื่องก็ ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะ
ก็เพิ่งรู้จักนะครับ
ก็เพิ่งจะรู้จัก
อ๋อครับ ครับผม ขาวเลย เสียดายนะเรามาตอนมันไม่พีคสุด
ถ้าเห็นตอนที่มันเต็มต้นน่าจะสวยกว่านี้เนาะ มันหล่นเยอะเลย
ครับ ลุงป้าป้าเขาคงมาว่ามาทำอะไรกัน <laughs> ขับรถผ่าน
<laughs> ดอกไม้พยอมก็พาเพื่อนๆมาชมต้นพะยอมนะคะ เป็นต้นไม้ที่หายากอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็เก็บคลิป เก็บคลิปมาฝากนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย